สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน KRISS Super V นะครับไอ้เชี่ยเป็นไงเจ๋งไหมล่ะโอ้โหนี่แยกคู่นะครับกดตัว B วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ และก็ PEP PO OVER DAY ปีโป้นะครับ มารีวิว KRISS Super V คลิก Garena นะครับ
Chain headshot.
ไม่รู้ชื่อสักเท่าไหร่นะครับ
Chain headshot.
แรงไม่แรงเอ้ย
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
โอ้โอ้ยมา กระสุนหมดตั้งโอ้โห มีคู่เชื่อนี่ครับก็สมัครรหัสใหม่ครับ ได้คลิก
Fire in the hole. Chain killer.
นะครับ
Headshot.
เป็นไงล่ะ สู้ใครไม่สู้โอ๊ยโถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับบอทที่ไหนได้เล่นกับหมูโถ่เหมือนเก่ง มาแล้วมาแล้วใช้ปืนนี่เลยลูกโม่ติดกล้องปังโอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ยมาแล้วเฮ้ยใครอยู่มาเลยมาเลยมาเลยใครจับตายเป็นไงล่ะนะผมเก่งนะผมเก่งแยกคู่แล้วไอ้เสื้อขาวตายยากนะครับโอ้เอาไปไหนกันแน่อุ้ย
Double kill.
นี่ว้ายตายโถเน็ตได้นะครับก็ไปแอดใน Garena ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ ID ครับ
Fire in the hole.
อย่าคูแบบมาแล้วสวยอะคลิกนี้ไม่ได้ลงมัดเนี่ยเกือบตายโอ้ยอันไหนล่ะไหนอ่ะ
Headshot.
รอด ว้าย โอเค ปากอยู่
Chain headshot.
ซาลาเปาซาลาเปาสาระแหน่สาระแหน่สาระก็ดีสาระไม่ดี สาระตีสาระตี
Chain headshot. Chain headshot.
เยโด SCO พกปืนเยโด
Chain headshot.
พกปืนปืนปืน
Chain killer.
มาเยอะจังอย่า ฟัก อู้อู้อู้ มาเกิดที่นี่ อยากคู่ เอาปืนพกสีลำกล้อง เอชช็อตไม่เอชช็อตเหรอ เอชช็อตฮะ ที่มาแล้ว เจโด20คิว สกอร์274 2ง่ายระดับ2รับความง่ายนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องรีบนะตรงนี้เสียวมาก นะครับ เอ้ย
Red team win.
ก็ขอบคุณที่ ทนชมนะครับ อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับขอบคุณครับ